พาชมลูกสาวเหินฟ้าครับ น้องปลายฟ้าอายุ2 เดือนครับ สูงเท่าไรไอ้
น่าจะเมตร 10 กว่านี่แหละ
ประมาณเมตร 10กว่าครับ ตัวนี้ครับ ลูกสาวเหินฟ้าเหลือง เบื้องขา
หน้าตา
แข้งขา
แข้งขาเบึงข้อเบึงค้นเขาครับ
เบื้องหน้าตา โอ
น้องปลาย้ฟ้า
น้องปลายฟ้าครับ ลูกสาวพี่เหินฟ้าครับ
สนใจทักได้ครับ
สนใจแวะมาเยี่ยมชมได้ครับ
ครับ
เป็นต่อฟาร์มครับ บ้านพิมุ่นตำบลพิมุ่น
สนใจทักได้
อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์เบิ่งแข้งขา เบิ่งข้อ เบิ่งหน้าตา นี่แม่เพิ่นครับ นี่คือการทรงลูกของเหินฟ้าครับ เกิดจากแม่สูงแค่
130
130นะครับ นี่ขนาดแม่สูง130นะครับ เบิ่งแข้งขาลูกเพิ่น อัตลักษณ์ เบิ่งท้าย เบิ่งหาง ผิวเหลือง ครับ น้องปลายฟ้า วัย2 เดือน นะครับ พี่สาวเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับไอ้
โอ้ยเดี๋ยวนี้สิว่าแปะ150แล้วบ่
พี่สาวเพิ่นสูงเกือบ150นะครับ นี่แม่130นะครับ
เดี๋ยวนี้อยู่ พี่สาวเพิ่นสิอยู่กับอาจารย์ออฟครับลูกเทพ มงคลครับ
โอ้พี่สาวเพิ่นเป็นลูกเทพมงคล ตอนนี้อยู่กับอาจารย์ออฟ ครับนี่ครับเบิ่ง น้องปลายฟ้า ลูกสาวเหินฟ้า
อัตลักษณ์ชัดเจนลำตัวยาว
อัตลักษณ์ชัดเจน ตัวยาวขนาด แข้งขาดี หน้าดีเขาดี นี่ลูกเหินฟ้าครับ เขามีน้ำเชื้อจำหน่ายน้ำเนาะครับอ้ายเนาะ
มีครับผม
มีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วนะครับ เหินฟ้า
ชุดละ 3,000
สนใจติดต่อได้ครับผม ชุดหนึ่งจักหลอดครับ
15หลอดครับ
ชุด15หลอดนะครับ 3,000 บาทนะครับ น้ำเชื้อเพิ่น แม่เพิ่น น้ำนม พลังน้ำนมสุดยอดเลยครับ แม่
เบิ่งคอมัน
เนื้อหนังมาเต็ม เนื้อหนังมาเต็ม
ขนาดกล้วยหน่อย2 เดือนหน่อยๆ
กล้วยหน่อย2 เดือนหน่อยๆนะครับ
เบิ่งไทย
ใช่สุดยอดเลยหาง
เบิ่งแข้งขาเบิ่งเล็บหน่อยครับสูงครับกล้วยหน่อยตัวนี้
เบิ่งเล็บหน่อยเพิ่น เล็บหน่อยเพิ่นร้อยดีครับ แสดงว่ากล้วยหน่อยตัวนี้นี่อนาคตนี่ ต้องมี150 150 บวก
150 ขึ้นครับ
ต้องมี150บวกแน่นอนครับ ฝากติดตามครับฝากติดตามเขามาเยี่ยมชมได้ครับผม เขามาเยี่ยมชมได้ครับ หรือว่าสนใจเดี๋ยวมาผสมจริง ก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
ได้ครับ
ค่าผสมจริงเฮาเท่าใดครับ
เดี๋ยวนี้ก็3,000ครับ <laughs> ขึ้นแล้ว
3,000รับประกัน3ครั้งนะครับ 3,000 รับประกัน3ครั้งนะครับ แต่ว่าต้องแก้มาเองเนาะครับ
ครับ
แก้มาเอง ครับรับฝากบ่ ก็แล้วแต่เป็นบางกรณีแม่นบ่ครับ
แม่นครับแล้วแต่กรณี
ครับเป็นบางกรณีนะครับที่ฝากได้อยู่เป็นบางกรณี ก็คือบางคนเพิ่นมาจากทางไกลอีหลีนะครับ มาจากทางไกลอีหลีบ่สามารถที่จะ ค้นไปค้นมาหลายๆครั้งได้เพื่อความชัวร์นะครับ แต่มีค่าเลี้ยงดู เท่าใดอ้ายค่าเลี้ยงดูวันละเท่าใดครับ
วันละ150
วันละ150นะครับผมผู้ใดอยากฝาก เบิ่ง นี่แหละครับแม่ที่มันทรงลูกมันบ่ได้จำเป็นที่ต้องสูงหลายครับแต่ว่าพลังน้ำนมเพิ่นสุดยอดครับ เยี่ยมชมได้ครับผม เป็นต่อฟาร์มครับ บ้านพิมูลตำบลพิมูล อำเภอห้วยเม็กครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะอ้ายเนาะผู้ใดเข้ามาก็โทรเข้ามาก่อนครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับ โอเคครับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม เบิ่ง ภาพรูปป๊าดถ่าย
ถ่ายใหญ่ดีขนาดเลยวะ